ครับสวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำการต่อลูกลอยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับการต่อลูกลอยของปั๊ม submerse ปั๊มหอยโข่งนะครับในการที่เราเอาขึ้นแท้งน้ำนะครับพอเต็มแล้วอยากให้มันตัดนะครับผม เดี๋ยวผมมาแนะนำวิธีการต่อนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมมา แนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับผม อุปกรณ์ก็มีลูกลอยนะครับผมนะครับลูกลอยทั้งแบบไหนก็ได้นะครับผมลูกลอยนะครับที่เขาแถมมาในกล่องนะครับ หรือจะหาซื้อมาต่างหากก็ได้นะครับผม แล้วก็ สายไฟนะครับผมนะ กล่อง control เรากับถังน้ำห่างกันขนาดไหนนะครับแล้วก็ หาสายไฟนะครับ สายสองคูณหนึ่งก็ได้นะครับผมสายสองคูณหนึ่ง คูณหนึ่งจุดห้าก็ได้นะครับผมที่มีขนาดความยาว จากกล่อง control ของเราไปหาแท้งน้ำนะครับผมเพื่อที่จะไปต่อกับลูกลอยตรงนี้นะครับผมนะ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับผมนะ คลิปนี้ก็เป็นการแนะนำการต่อมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นการสอนนะครับผมนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูการต่อเลยนะครับผมนะ เราต่อสายจ้ำนะครับ นะครับ เข้าคอมนะครับผม นะครับ ที่เขียนว่าคอมนะครับผมแล้วก็เอา สายใดสายหนึ่งนะครับที่มาจาก ลูกลอยนะครับเข้าคอมนะครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เอาสีดำเข้าคอมนะครับ อันนี้เป็นลูกลอยของแอนดูโรนะครับ ส่วน สายสายหนึ่งนะครับ สายสายหนึ่งของ ลูกลอยนะครับผมเข้าทีเฮดนะครับ ครับอันนี้เป็นการต่อสาธิตให้ดูนะครับผม อ่าการต่อใช้งานจริงก็จะใช้ สายอีกเส้นหนึ่งนะครับผมเป็นสายพ่วงนะครับ เพื่อที่จะไปหาแทงนะครับผมส่วนลูกลอยตัวตัวนี้ก็จะ ไปต่ออยู่ข้างบนแทงนะครับ ส่วนสายจ้ำนะครับเราก็เอามาเข้า T H อ่า ที แอล นะครับ ครับ ครับอย่างนี้นะครับ ครับ การต่อก็ประมาณนี้นะครับผมนะ นะครับ นะครับ สายก็จะมีประมาณนี้นะครับใช้สาย นี่ครับตัวนี้จะเป็น ที แอล นะครับนะ จ้ำจากคอมนะครับมาเข้า ที แอล แล้วก็ ใช้สายสองเส้นนี้นะครับเป็นคอมกับ ที เอช นะครับผมนะ ส่วนลูกลอยนะครับ ขอวางกล้องแป๊บนึงนะครับ ส่วนลูกลอยเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมลูกลอยนะครับสมสมมติน้ำลดนะครับเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับผม ก็จะอยู่มาอยู่ข้างล่างนะครับผมตรงนี้มันจะเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ นะครับ ตรงนี้จะเลื่อนขึ้นลงได้นะครับผม ถ้าน้ำ ต่ำกว่านี้นะครับผมต่ำกว่าตัวเนี้ย นะครับเขาก็จะทำงานนะครับผมพอน้ำ ดันขึ้นไปสูง แตะตรงนี้นะครับผม เขาก็จะหยุด ทำงานนะครับผมนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับผม นะครับ ถ้าลงมานะครับสั่งปั๊มทำงานนะครับผมพอน้ำน้ำน้ำขึ้นปุ๊บ ค่อยๆดันตัวนี้ยกขึ้นนะครับผม ปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับผม ผมสาธิตให้ดูนะครับผม นะครับ ครับ อย่างแรกเลยนะครับผมนะ ตัวนี้เราปิดไว้นะครับผม นะครับ นะครับพอผมยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ปั๊บ นะครับ ปั๊มก็จะเริ่มทำงานนะครับเพราะว่า ลูกลอยเรายังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับผม นะครับปั๊มก็จะเริ่มทำงานนะครับ นะครับ นะครับ ปั๊มก็เริ่มทำงานแล้วนะครับผมนะครับ นะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกลอยนะครับพอเราหงายขึ้น ปั๊บ น้ำเต็มนะครับ ก็จะตัดนะครับผมก็จะขึ้นอ่า เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อี ขีดสิบสาม นะครับผมนะครับ แล้วก็ไฟแท้งก็จะโชว์นะครับนะครับ ไฟแท้งสีเขียวก็จะโชว์นะครับผมนะ พอน้ำ ต่ำลงมาหน่อยปั๊บ อย่างนี้นะครับ ปั๊มก็วิ่งทำงานแล้วนะครับผมนะ นี่ก็เป็นการต่อนะครับต่อง่ายๆนะครับการต่อ อใช้งานลูกลอยนะครับสำหรับปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม นะครับ นะ ก็คลิปนี้ก็มาแนะนำการต่อนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับฝากติดตามช่องเล็กๆนะครับของช่องวิถีช่างนิกนะครับผม ช่องนี้ก็เกี่ยวกับวิถีของผมนะครับวิถีชีวิตของผมนะครับ ไปงานติดตั้ง ติดตั้งปั๊มบ้างนะครับงานโซลาร์เซลล์งานช่างบ้างนะครับผมก็ฝากติดตามนะครับผม หรือใครจะสนใจนะครับ สอบถามเรื่องอุปกรณ์โซล่าเซลล์ระบบโซล่าเซลล์นะครับ สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับ ผมปรึกษาปรึกษาได้ฟรีนะครับผม นะครับโทรมาปรึกษาได้นะครับ ผมอันไหนผมให้คำตอบได้ ผมก็จะให้คำตอบนะครับ ระบบไหนที่ผมไม่รู้ก็ ไปถามผู้รู้คนอื่นนะครับ ผมหรือดูคลิปจากคลิปอื่นๆ ทั้งโซลาร์เซลล์ของคนอื่นนะครับผมนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอ่ะลืมเบอร์โทรนะครับสำหรับใครที่จะ สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเรื่องโซลาร์เซลล์การปั๊มน้ำดูดน้ำบาดาลนะครับ ผม เขตบุรีรัมย์นะครับลำปลายมาศนะครับ โคราชประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมมีเวลาแค่วันหยุดนะครับ ผมทำงาน ประจำนะครับ ผมหยุดแค่สองวันนะครับผม หรือจะโทรมาสอบถามปรึกษาปัญหาเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับ หรือส่งอุปกรณ์มาซ่อมนะครับ ผมก็ยินดีรับซ่อมนะครับผม หรือปรึกษานะครับผมนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 สี่ สาม แปด หนึ่ง สี่ นะครับผมช่างนิกโซลาร์เซลล์นะครับผมนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ